ใครก็ได้ช่วยครูหนึ่งดูนิดนึงว่าอันนี้มันคืออะไร ท่านผู้ชมดูซิมันคืออะไรเนี่ย มีบางท่านทายถูก มีบางท่านทายไม่ถูกนะครับ วาง ชาร์จเข้า แปะ ชาร์จเข้ามีหูหิ้ว ไม่ใช่หูหิ้วอย่างเดียวนะท่านผู้ชมนะ มีสายชาร์จที่เอาไปชาร์จกับ iPhone ได้ และมีสายชาร์จที่สามารถเอาไปชาร์จกับ Android ได้ นี่ ชาร์จเข้าแบบนี้เลย ดึงสายออกมาได้เสียบชาร์จเพิ่มเติมได้อีก 2 ช่องนะ ด้วยสายชาร์จที่บ้านเรามีพอร์ต Type A กับพอร์ต Type C ให้ เจ๋งไหมท่านผู้ชม ใครว่าเจ๋งพิมพ์ว่าเจ๋งให้หนึ่งทราบนิดนึงได้มาตรฐาน 3C มาตรฐานมก รับประกันให้ยาวถึง 2 ปีเต็ม พกพาไปเที่ยวต่างประเทศได้เลยนะครับ น้ำหนัก 182 กรัม สนใจกดที่ตะกร้าสีเหลืองมุมซ้ายล่าง ก่อนที่สินค้าจะหมดซะก่อน มาใหม่ล่าสุดและกำลังจะหมดลง จัดเอาไปใช้กันได้เลยครับ ใครซื้อแล้วแจ้งให้ทราบด้วยนะครับ ซื้อแล้วนะ มี 2 สีให้เลือกครับ ขนาดความจุที่ 10,000 มิลลิแอมป์มือถือ 1 เครื่องชาร์จได้ยาวถึง 2 รอบชาร์จ ใครมองหา power bank ตัวเล็กเบา พกพาสะดวก ชาร์จไร้สายได้ ชาร์จ Apple Watch ได้ และสามารถเสียบสายก็ได้ ครบๆแบบนี้